ดับเบิลยู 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 ดอท อาสค์ kids ดอท คอม เว็บไซต์ในเครือเดียวกับ ask dot com แต่ว่าเป็นเวอร์ชันสำหรับเด็กๆนะครับ โดยเจาะกลุ่มผู้ใช้ที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ขวบ สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการค้นคว้าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภูมิศาสตร์ เรื่องของภาษาศิลปะ และประวัติศาสตร์ โดยรับประกันว่าจะไม่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอย่างแน่นอนนะครับ Ask Kids ได้ทำการสำรวจและพบว่าพฤติกรรมของเด็กๆจะใช้เมาส์มากกว่าคีย์บอร์ด จึงออกแบบหน้าเว็บไซต์ให้มีการใช้แป้นคีย์บอร์ดน้อยกว่าการใช้เมาส์นะครับ เด็กๆจะสามารถคลิกหาหัวข้อเรื่องที่ต้องการจะรู้ โดยมีการร้อยเรียงผลลัพธ์ที่เหมาะสมเพื่อให้เลือกคลิกต่อไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ Ask Kids เพื่อแปลงหน่วยต่างๆได้ด้วยนะครับ จากการพิมพ์คำถามแบบธรรมดาธรรมดาเช่น how many inch in a mile ก็จะมีคำตอบได้ทันทีนะครับ หรืออาจจะใช้รูปประโยคคำถามง่ายๆ เช่น convert ounce to liter ก็จะเป็นการแปลงหน่วยออนให้เป็นลิตรได้ทันทีนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เด็กๆน่าจะชื่นชอบนะครับ ก็คือการค้นหาเกม คลิกที่เกมส์ก็จะเข้าสู่หน้าหลักของการค้นหาเกม ซึ่งก็จะมีเกมฟรีแนะนำอยู่ด้วยนะครับ หากต้องการค้นหาเนื้อหาเฉพาะ ก็ให้ป้อน keyword ที่ต้องการค้นหา แล้วคลิกที่ปุ่มแว่นขยาย ฟีเจอร์ Binocular ก็จะเป็นเหมือนกับกล้องส่องทางไกลที่จะรู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า เพียงแค่นำเมาส์ไปวางไว้ที่กล้องส่องทางไกล หน้าผลลัพธ์ก็จะเป็นการแสดงภาพของเว็บไซต์นั้นๆในแบบ thumbnail เพื่อให้แน่ใจว่าเว็บไซต์ที่กำลังจะเข้าไปเยี่ยมชมนั้นเป็นเว็บไซต์ที่ต้องการจริงๆ หากคลิกไปแล้วก็จะไม่เสียเวลานั่นเองครับ